ครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกคลิปครับผม วันนี้เพิ่งเลิกงานครับพี่น้อง พอดีเห็นเขากำลังซ้อมก็เอิ้นหยังก่อเซาดอน สเก็ตบ่
สเก็ต
ก็เลยแวะนั่งเบิ่งครับผม หม่องนี้จะเป็นหม่องออกกำลังกายนะครับ มันจะมีสนาม
หลายอย่าง
ฟุตบอลสนาม เล่นสเก็ตนะครับ
บูดบอร์ด
แล้วก็อันนี้เขาเอิ้นหยังก่อวะไอ้ที่เขาตีไหม
บูดบอร์ด
ก็จังแบบ เลยพาพี่พาน้องเบิ่ง เขาเล่นสเก็ตครับผม ก่อนจะกลับบ้านครับ
จะทุ่มหนึ่งแล้วเด้นี่จ้ะยังบ่มืดเลย
เวลาเท่าไหร่ก่อน
6:50
6:50บ่วะ ว่ามื้อนี้เขาเลิก
เกือบทุ่ม
มื้อนี้เขาเลิก เลยเวลาตั้งหลายหน่อยเนาะ
มี Wi-Fi ฟรีจ้ะ
มี Wi-Fi ฟรีให้นำครับผมนั่งอยู่นี่มี Wi-Fi เลยครับผม มี Wi-Fi ให้เล่นอยู่นี่
มี Wi-Fi ฟรีให้เล่น
นี่ครับบรรยากาศดีครับผมช่วง ค่ำๆนี่
คนมาออกกำลังกายหลายจ้ะ
แต่ว่าตอนนี้ใบไม้มันยังพันในนั้นครับผม ถ้าใบไม้แบบ บัดมันขึ้นเต็มนะมันก็สิสวยครับผมเพราะมันจะเป็นทางยางไปเรื่อยๆ
สงกรานต์บ้านเฮาฮ้อนอยู่นี่ยังหนาวอยู่เด้อจ้ะ
ตอนนี้เมษาเนาะยังหนาวอยู่
7-8 องศาอยู่เลย
นี่พี่น้องเมืองเขาเล่นครับผม
แต่เด็กหน่อยนะ
อายุบ่ทันได้หลายครับ
เด็กน้อยๆอยู่เลย
พอดีเลิกงานมาพอดีครับก็เลย เอามาให้พี่ๆน้องได้เบิ่งนำครับผม ยังบ่ทันได้เข้าห้องครับ ผมมักบรรยากาศช่วงนี่ประมาณ5-6 โมงแลงนี่บรรยากาศดี
ช่วงนี้อากาศดี เนาะ
แม่นอยู่บ่ทันบ่หนาวปานใด
กำลังดีอ่ะบ่หนาวบ่ร้อนบ้านเขา ถ้าได้แบบนี้ตลอดก็จะดี แต่บ้านเขาร้อนก็ร้อนอีหลีเด้อจ้ะ
ร้อนก็ผมว่าร้อนกว่าบ้านเราอีก
คือบ้านเราแหละเออ
ปีที่แล้วนี่ มาท่านมีพัดลมเนาะ
อืม นอนบ่ได้นะ
โอ้โหนอนบ่ได้เลยครับผม
แต่เขาจะนะร้อนช่วงเดือน 8เดือน 9จ้ะ กันยาตุลา
7 หรือ8
เดือน 8อะ
เดือน8บ่
กันยาตุลาไว้ช่วงนี้ สิงหากันยาน่ะช่วงนั้นจะร้อนบ้านเขา
บ่ นี่ครับเพิ่นก็มาย่างออกกำลังกายกันครับผม
หน้าฝนนี่มีทุกฤดู
ทั้งยามหนาวก็ ฝนก็ตกครับผม
ยามร้อนฝนก็ตก
อาจจะเห็นบ่ชัดนะครับเพราะว่ามันอยู่ไกลครับผม ผมพยายามซูมเข้าไปเบิ่งอยู่ เอาว่าท่านกลับบ่สาวอุดร
กลับกลับกลับปะ
โอ้ลมอีกแล้ว เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามกลับห้องครับผม ว่าไปจั่งใดกลับจั่งใดนะครับ บางคนเพิ่นอาจจะ เพิ่งจะเข้ามาเบิ่งคลิปนะครับอาจจะยังบ่รู้ว่าเวลากลับกลับจั่งใดนะครับ นี่แหละครับผมรถประจำตำแหน่ง
คนมักบอก
<laughs> โอ้ลมแต่เนาะ นี่แหละของสาวอุดรครับผม
รถประจำตำแหน่งสาวอุดรจ้ะ
ป้ายสาวอุดรกลับห้องเรา โอ้ลมอีกแล้วถ่ายคลิปจั่งใดลมลมพี่น้อง นี่แหละครับยามมาก็ปั่นจักรยานมาครับผม โอ้ลมเหรอวะ ขี่ช้านะสาวอุดร ขี่เร็วหลาย บรรยากาศครับผม บรรยากาศดีป่ะครับ นี่เป็นแม่น้ำครับผม ปลาหลายเลยพี่น้อง ปลาตัวใหญ่
ช่วงเดือน
แต่ว่าตอนนี้ เนาะ
ช่วงเดือน9เดือน10เขาใหญ่ตก2 เดือน
ลมเลยเนาะ ลมมาก
แล้วเขาขึ้นไปแต่คนแบบย่างหลายเลยแบบ
บรรยากาศที่ดีครับผม เสียที่แต่ล่มหมดนี่ ยังล่มเลย
ออกกำลังกายบ้านหลายหลาย แต่ว่าไม่ได้ออกจากเดือน เป็นทางของไทยเลย
ดอกไม้ครับดอกไม้ ดอกไม้กำลังเป็นดอกหลายนะครับ อากาศมันเริ่มอุ่นแล้วครับผม
คนออกกำลังกาย
ฮะ
คนออกกำลังกายหลาย ค่ะ
อากาศมันเริ่มอุ่นเนาะ เนี่ยครับก็ปั่นจักรยานกับสาวดอน แต่ก่อนเฮ็ดอัวก็ 2-3 ทุ่มก็ปั่นจักรยานมาจั่งซี้แหละครับผม
ออกกำลังกายบ้านเขาเจ้า หลายแฮง
ออกกำลังกายครับผม บรรยากาศดีๆครับผม
ถ้าผู้ใดขยันก็จะหุ่นดีแล้ว
ไม่ได้เสียงคนอยู่สิ ดอกไม้สวยป่ะครับ ดอกไม้กำลังเป็นดอกสวยเลย ตอนหนาหนาวนี่ เหลือตะกร้าไหมครับใบไม้นี่บ่แม่ใบไม้บ่มีนี่ <laughs>
มันจะเริ่ม
คือจังมันจะตายเนาะแต่ว่าเห็นว่าตายพ่อ อากาศอุ่นๆแล้วมันก็ ผลิใบ แต่ว่ามายามคืนของเพิ่นแต่อย่างนะครับผมอยู่บ้านเพิ่น
เหมือนมีแต่กา ว่ามันตายแล้วก็ตาย
คลิปนี้ก็ได้ยินเสียงบ่เนาะ <laughs> สิว่ามีแต่เสียงลมบ่เนาะ ลมแฮง นี่ต้นนี่ยังก่อซากุระอยู่บ่ แต่ว่ามัน ดอกมันเริ่มหน่อยแล้วครับ เศร้าแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อย นี่นะครับส่วนที่ฮอด นี่หม้องถิ่มขยะบ้านเพิ่นครับผม ถึงกับเศร้า เมื่อยบ่เศร้าดอน <laughs> ฮอดแล้วครับผมหม้องพัก ไกลบ่ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยครับผม กับช่องโก๋แก่ Channel นะครับ ครับ สวัสดีครับ
จ้าบ๊ายบายจ้า